ครับ ท่านผู้ชมครับนี่เรา สาธิตวิธีการกินกุ้งมังกรเจ็ดสี
จัดซีครับโอเค
ครับไม่ใช่กินง่ายๆนะครับนะ
โอเคครับผม
วิธีการนะครับปีผู้หญิงเขาจะทำให้ผู้นี้ผู้ชำนาญ
ผู้ยำนั่นเลยเอ้ย
ยี่สิบห้าปีแล้วครับอยู่กับกุ้งมังกรมา
เอ้ยยอ ไม่ไม่ธรรมดาจริง
ครับ ครับกันไกล
อาจารย์ได้เลยนะอืม
ตัด
เอ้ยยอ
เราก็ต้องคีบปนันครับ
ไอ้นี่เป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีพัดกระเทียมพริกไทยใช่ไหมครับ
พริกไทยดำค่ะ
พริกไทยดำ
อ๋ออ่าพริกไทยดำพัดพริกไทยดำ
ผัดพริกไทยดำ
อันนี้เป็นการก็เรียกว่าสมนาคุณใช่ไหม
ครับ
จากที่วัดที่วัดนะที่วัดเป็นจากของร้าน Fb.banzaan
ครับ
ตั้งอยู่ที่แถวป่าตอง
ครับ
จังหวัด ภูเก็ตนะครับนะอ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวอยู่แถวยังไม่ก็ไม่รู้แล้ว
ภูเก็ต เห็นว่าเป็นเปิดเรียกโควิดใช่ไหม
ก็เป็น อ่าเว้นรายการครับเว้นรายการเป็นเว้นรายการ
ไม่อ่านนะ
ไม่อันไม่อันครับผมไม่นาที่ <laughs> นี่นี่ไม่นี่ไม่นาที่นี่นะ
มันต้องไม่นานเลย
ครับไม่นาที่เป็นรายการไม่ได้นาที่โอ้ยอย่ายอมเลยว่าใจนะครับ
โอ้นี่มีมีไข่กันนะครับ
ค่ะ
อ๋อมีใครด้วย
โอ้ไข่
อันนี้ไข่ค่ะ
โอ
อื้ ม เดี๋ยวลองมา
ไม่หากินง่ายๆครับ
อืมจะไม่ใช่ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมก็จะก็จะตัวเดียวดู จ้องตัวครับอันนี้อีกตัวนึงคือพัดมาก็เดี๋ยวพัดประมง
น้องพัดว่ากล่องไอ้น้องพัดว่ากล่อง
พัดรวกหรอก
เนื้อมันแข็งนะหนูนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโปรดิวกับ
ตีมือตีมือ
ตัวตัวตีมือตัวตีมือเดี๋ยว
เอาแบบผู้ชมครับ
อ่าตัวตีมือ
อย่าว่าประดับนี้นะ
ไปมากันระวังปากป้อมครับ
กับแล้ววงปากป้อมเดี๋ยวตัวตีมือ
มีใกล้กันนะ
อืม
เฮ้ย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 มาแล้วนะ ร้อนใช่ไหมครับเฮ้ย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 
ตั้งหลังไม่ทันเลย
กำลังมาทันเลย
เนื้อหวานค่ะมังกรสดเนื้อ
อ่า ครับ
แบบไปเดือนเก้า
หวาน
อืม
เลยกู
จัดเจนเลยนะ
ตัวต้นบกและต้นน้ำ
ครับ เนี่ย อ่าอาจารย์ไม่ยอมอาจารย์ไม่ยอม
อย่าไม่ยอม
ครับ สามกุ้งนะ สามกุ้งสามกุ้งครับผมสามกุ้งอาจารย์ครับเอาเลยครับซื้อเลย สามกุ้งครับไอ้ยาไม่ธรรมดาจริง อ๋อนี่นี่ก็ ส่งไปยันจะจัดไอ้ตำรวจนำลายเลยตังมาเลย อืม
โอเคครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคครับนักเลยนักเลย
ไอ้ยาครับผม นักจะไปกับ <laughs> ก็ช่องตัวนี้ก็
ปอบปอบเซิร์ฟกับได้เลยขอเสิร์ฟใช่ไหมครับ
เซิร์ฟเซิร์ฟ พร้อมเซิร์ฟพร้อมเซิร์ฟ
วันที่ใช้รังสรรค์ให้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมาก
แมนไม่ได้กินกู
ขอบคุณ ใช่ใช่ครับผมอย่าอย่าดื้อให้ความนะตบตบแต่เดี๋ยว อันนี้บรรยากาศในร้านนะครับนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับบรรยากาศในร้าน อันนี้ก็เป็นลูกค้าครับ สวัสดีครับ
เนี่ยบ้านไม่จุดนะ
ได้ได้ เดี๋ยวก็ อ่ารอกับที่วัดแล้วกัน
บ้านไม่จุด
อันนี้ก็เริ่มต้นที่ อ่ากุ้งมังกรครับผม มังกร เจ็ดสีนี่ปลาหมึก
ความร้อนไอ้ความร้อน
ปลาหมึกอ่าลวกจิ้ม
กูมาก่อนจะสิ
ลวกจิ้มนี่ก็พัดครับผม
เขาถึงจะทำ
นี่ หอย หลอดหอยหลอด
เล่งได้หลบกว้างๆให้ตั้งโดดเลย
เฮ้กูโบยกินไม่ได้เดี๋ยว อ่านี่เป็นเป็นหอยรสกับท่านผู้ชม กุ้งมังกรเจ็ดสี
ผมก็ต้องกับ เนื้อแน่นนม
อ่า บอดี้มันเป็นบ้างครับ
พอกินได้ครับ
พอกินได้ใช่ไหมครับโอเคเลยนึกว่าพอกินได้นึกว่า อันนี้ก็เป็นหอยหวานอันนี้เป็นหอยหวานใช่ไหม
คนก็หมอร้อยเวอร์เลยหอยหวาน
หอยหวานมา หอยหวานครับผมอันนี้เป็นอ่าเป็นกัง
ในกลางพัดพริกไทยครับ
กัง
พัดพริกไทยหนึ่งว่ะ
ผัดพริกไทย
ไม่ไม่ใช่กลาง กระเทียม
อ่าผัดกระเทียมนั่นหรอครับผม อันนี้ไอ้ยาแป๊บเดียวไม่แล้ว
กูมีปอนกูมีตะกรรมไม่ทราบว่าอีโกรธมาหรือเปล่า
อ่าได้เลย ไม่ไม่ไม่โดนกับ
ฮะ โอ้จะเป็นผมตัวตาย
อ่า
โรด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 
ร้อยเวอร์
นี่มันเกี่ยวกัน
ว่าก็เกี่ยวก็ก็กินเครื่องเคียงนี้
เออยำยำจะดี
อ่า อ่าอันนี้ได้มั้ยกินได้ไหมอ่ะ
เครื่องเคียงนี่กินกับ
กินได้ไหม
เมื่อก่อนกับ
หัวไชเท้ากับเอ่อแครอท
กินได้
กินได้ไหมกินได้ไหม
เท้ากับแครอท
กิน
กิน
ทานได้
ได้
ได้ไหม
ครับแต่ว่าพี่ต้องระวังไม้เอ่อเสียบไม้
ยาพิษ
ว้า
ฟันเราจะอะไร
ทำตาย ทำตายตายบักเดียวเออ
มาเจ็บ
อยากกินอยากกินเล่นไม่ได้ เร็วเด็ดเด็ด
เพราะว่าอันนี้ทำทำมือครับ
อืม
หั่นหั่นแล้วก็
เดี๋ยว
ตัด
ประดับประดับเครื่องประดับ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ทำจากของอินครับ
เดี๋ยวน้องๆหนูๆเห็นแล้วเอาไปทำตามไม่ได้เหรอ
กูบัวเรา <laughs> วันนี้เล่นตีร่วงมันทีเดียวเลย
ไม่ตำเลยแล้วตำเลยแล้ว
แปลกนะปกติลูกค้าเยอะกว่าพี่มาเยอะจัง
ฮะ ฮะจริงเหรอ
แต่ก็ดีแล้วได้ไปเปิดตัว
นี่มันดีนี่มันดี
อ๋อ ขอบคุณครับ
แล้วมันจะดี
อันนี้กุ้งมังกรครับผม
ไหมพี่
เอาเลยครับเอาเลย อันนี้เป็นปลาเก๋า
กับปลาเก๋าเสือครับ
เก๋าเลยนะ
เกาเสือ
เก๋าเสือครับผมไอ้ยา สดๆเลยนะ
เหล้าหรือเบียร์ดีคะ
ผมเอาเหล้าแล้วนะรอบนี้
เบอร์ก็ก็เป็นไอ้โอนเล่าไปเบอร์เธอหนู
แต่
ไม่รู้ไง
เกาเสือหนึ่งมะนาวครับ
เก๋าเสือนึ่งมะนาวนะครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยเป็นเรือแล้วเขาเรือเต่าแมวแล้ว
ตัวตีมือตัวตีมือ ตัวตีมือ ครับ กูบอกเล่าไหมเอาเหล้าไหมเดี๋ยว
มา เบอร์ กูก็เห็นก็มี
กูกูกูบอกไม่ไม่ไม่กินเหล้าครับ
เอออันละ
แต่เปิดได้เลย
เออตะบดยิน
อ่า อันนี้ต้องขอบขอบคุณอาจารย์กุ้งครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาเรามาถึง อ่าตลาดบันตันจนได้ครับผม เนี่ยตั้งใจร่ำปีเลยตั้งว่าตั้งแต่รายการไม่เปิดแล้วตั้งว่า แต่ไม่ไม่มีรายการ โปรดิวเงียบจังมันเบื่อ
ไม่ค่อยบายมั้ง
ไม่ไหว
ไม่ค่อยบาย นี่ร้านนี้ร้านเดียวติดพอดิ้วไม่ค่อยตื้อลงเลย
ไม่เคยตีกลองเลย ปกติคือกลองคือไม่ตุ่มไม่ตังนู่นเลยกลองตังนู่นเลยเหรอไปอยู่นู่นแล้ว
ตั้งรายอยู่กับ
ตังได้อยู่ตึงอยู่ในรถอีกเจ็ดตัวเลย
อ่าครับโคดาโก
ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของร้านครับผม อ่า รสชาติอาหารโกเม็ดจิ้มเหลียวปานครับผมก็เป็น รสชาติอาหารแบบบานๆแบบบ้านเราผสมคนในเมืองน้อย
คือไฮคือไฮไลท์มัน ไฮไลท์มันโกไฮไลท์มันถึงว่าเขาว่า
กับมีแม่เพื่อนเลยผม
ๆกับ
จำเลย
เจอจากข้างล่างเหมือนแต่เราเดินเจอเดี๋ยวนะ
กับผม
รู้แล้วตัว
เจอแล้วแหละเอามาตั้งแต่ร้านแต่ได้ได้เพื่อเราชอบร้านไหนแต่มันร้อย ไปหามาตัวเดียวเองไฮไลท์มีตรงนั้น
อ๋อ คือให้ไปเลือกเอาเองมาตัวดิบ
ใช่
เดี๋ยวแล้วก็เลือกร้านได้เรา
เราชอบตัวไทยไหนขนาดไหน
อ๋อครับครับ
ไปมันเนี่ย ทำกันเองเลย
ซึ่งกากาตั้งมาไม่เบ่งนะ
ไม่แม่งไม่แม่งกับกับตั้งมาร้อยต้องร้อยประมาณนี้
อ่าประมาณเราต้องเลยครับเริ่ม
ร้อยต้องร้อยนี่คือปรุงให้ร้อยกันนะ
ครับครับ
อย่างนี้
ตึงเกลืองตึงเกลือง ก็เป็นวิธีเดียวว่า แต่แต่โรงแรมไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ไอ้ไอ้นี่ก็ใจกับนักท่องเที่ยว
มี อ๋อ
ก็คือถ้าถ้าถ้าเป็นคน
ครับ
ในป่าตองเองเขาก็มาซื้อของสดไปตำที่บ้าน
อ๋อครับ
แต่ว่าเมื่อนักท่องเที่ยวจีนเกาหลีที่เข้ามาเนี่ยครับเขาเขาก็ไม่มีครัวนะครับ
ครับครับ อ๋อหรือว่าไม่ถ้าใครไม่อยาก อ่าไม่อยากจะทำเอง
ครับ
ก็สามารถจะมัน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 คนไทยเนี่ย
ครับผมจ่ายได้
นะที่กี่กันเลยเดี๋ยวหลังจับอยู่เรา
อืมใช่
หลังโน้นหลังนี้เราเลย สั่งปุ๊บหลังนั้นแต่บนเลย
ครับผม
จะแนะนำนะครับร้านนี้ ต้องแนะนำเลยแล้วครับ ตัวเป็นร้านเดียวว่าเจ้าร้านใจดีมากๆซึ่งเป็นเพื่อนรับ อ่ารายการตีโมกอกระนี่ไม่ได้ไม่ได้ปอบหน้าที่นะบอกแต่นั้นแต่ปอบหน้าจะจะกันในนัด
ขนาดไหน
ออกกันนัดไหนครับ ครับ กูดิวดูกับปรับดีจังวะนี่ <laughs> เรามามา
ประมาณนักวะเนี่ย ผมดูเอง
<laughs> ช่วงนี้ลูกกับปรับดีครับ
จบไว้ว่าเลยนะ
เออมันกินบะเนียน้องเปล่า เดี๋ยวไปลงอีปันในดังน้อง <laughs>
อย่าดื้อ
อย่าดื้อกับไปรถ <laughs> เออปันปันหลกนู่ไม่ปันอะไรเดียวเออ นี่เต็มนี่ร่องลานนะร่องลานพี่ผม นี่ไงล่ะคนพี่ล่ะ
อย่าเร่งกับเคย จงจังว่าจะละมุน
ไม่ยอม
ปิด ก็เกม
มันเล่นได้ไปเลย
หมดแล้ว
มันเล่นได้ไปเลย เต็มจำ วันนี้เล่โปรดิวกินเลยกันครับนะผมตั้งกล้องแหน่งๆเลย
คืนนี้โปรดิวจะไม่เหยียบ เหยียบเคยเชียมแต่กัก โปรดิวสัญญา
นานๆที่แบบร้อย
ก็เป็น อาหารรสนะสุดยอดครับผม คือของตาสดนี่ยอมยอมเลยว่าร้อย
ร้อย คือ มันร้อยแต่เราเลือกเองไง
อ่าใช่ใช่มันสะใจเลย
นั่น มันร้อยเราเลือกเอง
กูจะตกกันไม่เลยอ่ะไม่มีรักแอะเสียง อืมเลยจ้ะ กินได้กินเอา
นี่อยู่ในเลย
วับ ใหญ่เลย ตอนนี้ก็ วับ อ่า ระวังกลางน้องบอลนะ
ได้เลย
ครับระวังกลางเหรอ
ฝากมั้งนะ
<laughs> เออ กินไอ้กินไอ้ไปล่องวัดเลยเนี่ย
ผมยังไม่เคยกินเลย
อ๋อ
เราก็ไม่เงี้ยวนะ
ครับครับมันนึบมันนึบร้อยนะนึบร้อยครับครับนึบ
อ่ามันใหญ่ แต่ว่าถ้าเล่งดึง
อันนี้ประโยชน์จากรองครับอีกคน กินได้ครับ
เสียน้ำปลา
อ๋อเป็นหอยหลอด
ผมว่าถ้าเล่งดึงเนี่ย
หอยหลอดหอยหลอดอ่า
ไม่กินไม่เคยกินน้อยหวานมั้งเลย
ปัด
เออมันเลยรู้จริงแต่ว่าแต่ว่า
ปัดกิ้ง
มันโยนมัน
ถ้ารสชาติ
มันโยนตะเลลึกตอนนี้มันต้องแข็งแรงเนื้อมันจะเป็นกล้ามเนื้อหมายว่า งงวะ
ตรงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเริ่มเข้ามาครับผม เริ่มเข้ามาเยอะตั้งว่ารายการตีหม้อก็ตามมาได้รายการนึงคนเต็มเม็ดมาเนี่ยตั้งว่า แขกเต็ม
อ่าไม่คนเบอร์ใช่ไหม
<laughs> แขกเต็มบ้านเลยตั้งว่า เฮ้ยน้องเบา น้องโบ
กุ้งวันก่อนยังยังเลยนะครับ
อ๋อนี่ กุ้งมังกร รอบหน้าเดี๋ยวก็มากุ้งเป็ดสีให้ได้ก็ว่ามีกันเนอะกุ้งเป็ดสี พบแต่เจ็ดสีนะยังรู้เลย <laughs> นี่จะบอกมาป่าตองนี่กินได้ที่ป่าตัวเดียว
กุ้งคือ พ่อเหรอ
บ่อยแล้ว
ร่องลานวิวเต็มนี้
สวัสดี
บัดนี้
ขอบคุณครับหลังมือก่อน
บัดนี้โอเคครับ
หลังมือก่อนจะมา
ลาไปเลยครับผม
สวัสดีครับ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 
ครับผมครับผมอ่าอ่าโอเคครับผู้ใหญ่ต๊อก
ครับรับลาไปเลยครับ
ครับมาลาไปเลยนะครับ
รับลาครับ
ครับผมอาจารย์ครับ โอเคครับผมก็โกเม็ดเลยก็เนี่ยการเริ่มกินกินบ้างครับผม
ให้เห็นจัดจัดครับเห็นจัดจัดเห็นจัดจัด
อ่าครับผม ไปเลย
โอ้ก็ไม่ใช่ในนี้เรา
ไม่เหรอ
นวดกามมัน
เอาโน้ตเอาก็หญิงใช่ไหม คือนี่ไม่ใช่กุ้งปลอมครับผมกุ้งจริงครับผม อ่า โอเคครับผู้ใหญ่ต๊อกนะได้นะโอ้กินเลยล่ะโอ้กินแล้วกินอ๋อ แต่เดี๋ยวผู้ใหญ่ต๊อกหน่อยใจเลยบอกว่าผู้ใหญ่ต๊อกกินไม่ไกลตาย คือเหมือนในจบแต่ไม่จบอันนั้นนะ
มันกินยากเลยว่ามัน ไม่เนื้อ เป็นริมเลยนะ
เป็นรีบเป็นรีบ
ลูละ
ดูละ โอเคพอแล้วลาไปตอนนี้เลย ขอบคุณไม่เทียบได้กับท่านผู้ชม สวัสดีครับเออ